อ้าวสาธุพร้อมกัน โอเคกลับไปนั่งที่
ลุกไม่ไหวค่ะ
ยาจามิ ทุติยัมปิอหังภันเตนิสยังยาจามิ ตติยัมปิอหังภันเตนิสยังยาจามิ
ชาโย
อุปชาโยเมภันเตโหหิ อุปชาโยเมภันเตโหหิ อุปชาโยเมภันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
อามะภันเต
โอปายิกัง
อามะภันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ
อามะภันเต
อัจฉตเคธานิ
อัจฉตเคธานิ
เถ
เถโร
ไมหัง
ไมหังเถโรภายโร
อหัมปิ
อหัมปิ
เถระสะ
เถระสะ
ภาโร
ภาโร อัจฉตคัต
อัจฉตเคธานิ
อัจฉตเคธานิ เถโรอัมหัง
ไมหัง
ไมหัง ภาโร
อหัมปิ
อหัมปิ
เถระสะภาโร
เถระสะภาโร
อัจฉตเค
อัจฉตเคธานิเถโร ไมหังภาโร
อหัมปิ
อหัมปิ
เถระสะ
เถระสะภาโร
บัดนี้เธอเข้ามาขอนิสัย ขออยู่ในสำนักของฉันขอถึงฉันเป็นอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์แปลว่าผู้เข้าไปเพ่ง เพ่งเป็นความสมควรไม่สมควร เราพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงนับว่าปฏิรูปัง แปลว่าสมควรโอปายิกังชอบโดยอุบายปาสาธิเกนะสัมปาเทหิขอเธอจงยังข้อปฏิบัติถึงพร้อม ด้วยอาการอันน่าเลื่อมใสเถิด และเธอยังได้กล่าวคำรับเป็นภาระธุระของกันและกัน มีคำว่าชาตเคธานิเถโรเป็นต้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระคือต่างฝ่ายต่างกล่าวคำรับเป็นภาระธุระของกันและกัน มีน้ำจิตสนิทสนมกันเปรียบดังบิดากับบุตร ในโอกาสนี้สงฆ์จะทำอุปสมบทกรรม ยกเธอขึ้นเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ในการอุปสมบทนั้นจะต้องสวดเป็นภาษามคธ ชื่อของเธอเป็นภาษาไทยไม่สามารถที่จะยกขึ้นสวดเป็นภาษามคธได้เราจึงจะ สมมุติให้เธอมีนามสายาเสียใหม่ว่า อนุสรโน เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนาโมสีเธอจึงตอบว่าอหังพันเต อนุสรโนนามะส่วนอุปชาคือฉันมีนามสายาว่าญาณกิติเมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่าโกนามะเตอุปชาโย เธอจึงตอบว่าอุชาโยวิพันเตอายสมาญาณกิตินามะ จากนี้ไปก็จะได้บอก อัฐบริขารบอกบาทบอกอัฐบริขาร เพื่อให้เธอนำไปใช้ในคิดอธิษฐานสืบต่อไป ให้รู้ว่านี้บาทนี้จีวรนี้อะไร อยันเตปัตโต นิบาต
อามาภันเต
อยันสังฆาติ
อามา
นิพาสังฆาติ
ภันเต
อยังอุตราสังโฆ มีผ้านุ่งผ้าจีวร
อามาภันเต
ผ้าห่มผ้าจีวร อยังอันตรวาสโก นี่คือผ้านุ่งผ้าสบง
อามาภันเต
วาง กัจฉาโมหิโอกาเสติขาหิหลังไปยืนหลังผม มันห่มลงไป
ลุกขึ้นยืน จับมือลุกขึ้น
โยมที่นี่ ถอยหลังเป็น
โยมขยับไปทางโน้นนะ
ไปนั่งตรงโน้น
พระจะสวดแล้ว ญาติโยม ไปอยู่ให้เลยเขตนั้นไป
โน่นต้นเสาโน่น
โยมออกไปหมด
ไปหมดเลยโยมนั้น เป็นเขตพระธรรมเขตสงฆ์
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
นี่ด้วย
คุณหมอ ย้ายสำนักงานทางโน้นก่อน